มีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา แล้ววันหนึ่งตอนเช้าก็มีชายแปลกคนหนึ่ง เขานั่งแล้ววางกระเป๋า แล้วเอากระดาษมาพึ่ง เด็กชายจึง ถามพ่อว่าเขาคือใคร พ่อจึงบอกว่าเราต้อง เรียกเขาว่าคนวานรุ่ง เขาคือผู้ชูชุม โลกนี้ให้มีสีสัน ด้วยกระดาษหนึ่งใบใส่สีสวยโดยเรียวผู้กัน ผู้สร้างสรรค์ถูกเรียกขานว่าศิลปิน เด็กชายก้มหน้าสงสัย แล้วยายถึงมาที่นี่ หมู่บ้านเก่า